ก็บอกสวัสดีครับนะ หืม จะตีหรือจะหอมดีเนี่ย หอมดีป่ะ ฮะ จะออกไปทำไมฝนมันตก โน่นเห็นไหมฝนตก
เหยียบตีน
เหยียบตีนเขาอีกเขา อ่ะเอาหน้ามาจุ๊บหน่อย หน้าตาก็น่ารักดีแต่ซนนะ ดูดูตาดูรอยตาลอย
เหยียบ
อ่าอ่าอ่าบอกไม่ให้ออกอย่ามาเคาะอยู่นั่นนะ คุณแม่ก็ไม่ให้ออกอะค่ะ ถ้าฝืนคำสั่งคุณแม่เดี๋ยวโดนตีนะคะ อันนี้ก็ป้าคุณป้าช่วยไม่ได้นะคะมาจุ๊บหน่อย จุ๊บ โอ้ <laughs> ดูก็จะให้จุ๊บดูดิ โอ้ยหมาจอมทะเลนเนี่ย อืม อ้าวอ้าวเคาะอีกแล้วอ้าวอ้าว ไหนดูเท้านี้เอามา เพื่อนค่ะเท้าน่าหยิกมากค่ะ เนี่ยน่ารักไปหมดโน่นโน่นโน่น อ้าวหมดหมดหมดไม่ได้หรอกเขาล็อกแล้ว เอาเอาเอา เคาะเข้าไป ไม่มีใครเขาเปิดให้หรอกค่ะ เขาไม่ออกจะไปเล่นน้ำฝนนะดิ อ่า ดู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 
อืม
แต่ถ้าคุณแม่ตีก็ช่วยไม่ได้ เอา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 
อะไร
เอา จะออก
จะนู่นก็
อืม อืมจอมซนจะไปเล่นน้ำฝน ไม่ได้เขาล็อกแล้วจ้ะ
ไป
<laughs> ไปอ้อนแล้วอยากอยากให้เขาเปิดได้เอ้ยเขาไม่เปิดหรอก สม ดูหาง